นี่คือปราสาทสดกก๊อกธมเป็นปราสาทขอมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออก
อุทยานประวัติศาสตร์
ตั้งอยู่ที่อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว พบจารึกศิลาหิน ระบุมหาศักราช
ถึงทางดำเนินทางนาง
ตรงกับปีพุทธศักราชหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้าครับ
ทางนางเรียง ซึ่งเป็นทางเดินไปสู่ตัวปราสาท
เรียกว่าเสานางเรียงสามชั้น มีชั้นนอกชั้นกลางและ
เสานางเรียงมีทั้งหมดสองชั้น
ชั้นใน
ชั้นแรก
มีสระเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส
มียี่สิบห้าต้น ชั้นในมีสิบสองต้น นี่คือทางเข้าออกหรือโคปุระเป็นทางเข้าปราสาทชั้นใน
มีซุ้มประตูใหญ่ทางเข้าออกเรียกว่าโคปุระ
ซุ้มนางเรียง ด้านนอกมีแปดสิบหกต้น
มีมณฑปอยู่สองหลัง อุทยานประวัติศาสตร์สด๊กก๊อกธม อยู่ที่ตำบลโคกสูง อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว
เดี๋ยวนะคะ
ซึ่งมีพื้นที่ประมาณ เจ็ดร้อย ไร่ บริเวณสะอาดสะอ้านสวยงามร่มรื่น